คร่าวหงษ์หินนะครับ มาเถิงบทตี้ 5 ต๋อนตี้ 5 แล้วนะครับ เรื่องราวยังมีแถมนักนะครับ ขอเชิญติดต๋ามต่อได้เลยนะครับ ส่วนเจ้ากำมารก็ขานปากตั๊ก ฟังแม่ออกเจ้ามาดา สอนสั่งแล้วก็งีบหลับต๋า ใส่ยานอนกับองค์ออกเจ้า กันฮุ่งเถิงขวาย สะปายห่อข้าว กับกั๋นใจ๋ดีดาบติ๊บ ขัดแอ่วองค์ป้องประชามิตร กั๋วจับถูกต้องไพรี แอ่วสอยเซาะไปต๋ามวิถี หาจอมผู้มีโอรสลูกเต้า หกบุตต๋าลูกพระจอมเหง้า ปบแล้วเสือกใส่ไป เข้าเล่นต่อต๋าหมากนิมคำใส กันไปวันใดบ่สุดเป่าจ้อย ได้หมากนิมคำบ่ใจ้ของน้อย เหล่านั้นย่อมเป๋นลอง มีวันนึ่งนั้นเลือกเล่นกิ๋นของ หมากนิมทองปอขวายบ่ายลา เจ้าขอกลับเมือยังแถมวันหน้า จักมาจนลองตอบต๋า หกบุตต๋าลูกพระเจ้าฟ้า ว่าผียักษ์ก้ากิ๋นคน 7 วันไหนเก้คบ มาอยู่ถนน ตี้หนตางเตียว จักเที่ยวลือได้ คนคงต๋ายบ่หันซากไส้ วันนี้เตี้ยงเมื่อมอน หวังได้ปิ๊กไว้คืนมาแถมสอง หวังได้จนลองนิมคำหมากบ้า วันนี้อย่าเมือ ก้อยเมือวันหน้า บ่จุจายนาว่าแต๊ บ่เจื้อลองไป ใผจักเอาแป๊ ซ้ำตั๋วหนุ่มน้อยคนเดียว